สวัสดีครับผมแน็กนะผมจากเพจ NAXBIGBIKE นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาดูกับของ rare item คันนี้นะครับ กับ Honda cbr หกร้อย RR นะครับผมก็เป็น rare item ในท้องถนนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครขับกันออกมาข้างนอกกันเท่าไหร่นะครับ เป็นคลาส superbike ในพิกัด หกร้อย ซีซีนะครับผมท่อออกตูดเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคันนี้ รถขับมันมากครับผมพูดเลย จากประสบการณ์การขับประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ กับรถคันนี้ ตัวหน้านะครับจะเป็นปีกเป็นตัวช่วยกดรถนะครับผมเพื่อช่วยในเวลาเราขับรถเร็วนะครับผม ชุดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับผม อืม ตัวข้อถังตรงนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกเหมือนตัวซูเปอร์ไบค์ทั่วไปนะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับผม จอเป็น ที เอฟ ที สวยงามครับผม มีโหมดขับขี่ให้ สาม โหมดนะครับผม ประกาศนะครับ อันนี้ตัว spec sheet แน็กจะไม่ค่อยแม่นนะครับผม เพราะปกติจะไม่ค่อยได้ขับสปอร์ตเท่าไหร่นะครับ มาพร้อม Quick Shifter จากโรงงานเลยนะครับ ในของสเปคไทยของเราเนี่ย ก็จะมาเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ แต่ในส่วนของตัวท่อเนี่ย จะเหมือนกับอั้นมานะครับผม ท่อจะอั้นมา เพราะท่อปกติเนี่ย สเปคนอกน่าจะใหญ่ประมาณนี้ แต่นี่เหมือนกับว่าเขาใส่เป็นตัวคล้ายๆกับ silencer นะครับ ก็เรื่องเสียงกับ Euro ไฟว์ นะครับ รถคันนี้ก็ไม่เอี่ยมกริบทั้งคันครับ แต่โดยส่วนตัวที่ทดลองขับมาแล้วเนี่ย รถเป็นมิตรกับคนขับมากเลยนะครับ ไม่มีไม่ค่อยกระโชกโฮกฮากนะครับผม นี่นะครับ ส่วนที่ขัดใจผมก็เป็นกระจกครับ กระจกน่าจะทำมาดีกว่านี้ กระจกแบบน่าจะดีกว่านี้ครับ เป็นแบบระบบล็อก แล้วก็มีโฟมมีไฟอะไรก็น่าจะดูดีกว่านี้ครับ อันนี้มันแบบต้องโยกเหมือนพวก ซี บี อาร์ สามร้อย ซี บี อาร์ ห้าร้อย โดยปกติเลยครับ ถ้านั่งก็ตามสปอร์ตตามปกติครับ เมื่อยดี ในส่วนของอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าขัดใจผมมากเลยนะ นี่ ในส่วนของการดีไซน์ชุดท้ายนะครับ ตรงเป็นคนของคนนั่งเนี่ย คือก็สบายคนซ้อนนะครับ เบาะใหญ่ดีใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่เลยฮะ เพราะโดยตามปกติเนี่ยของสปอร์ตเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณฝ่ามือนึง ฝ่ามือกว่าๆประมาณนี้ฮะ แต่นี่ให้มาแบบใหญ่จุใจไปเลย โอเค เราฟังเสียงเครื่องกันนิดหน่อยนะครับ เสียงก็จะออกแนวเป็นสี่สูบทั่วไปเลยครับ เพราะว่ายังเป็นตัวท่อเดิมอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเบิร์นให้ฟังได้เลยครับ เพราะว่าผมขับมาแล้วพักหนึ่ง โอเค คลิปนี้เราก็มาดูกันสั้นๆนะครับกับ CBR หกร้อย RR คันนี้นะครับผม รถไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดนะครับ สวยจัดจ้านขับมันสะใจเลยครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม NAXBIGBIKE นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับ NAXBIGBIKE นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถ Big Bike มือสองนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปด้วยกับน้อง CBR หกร้อย RR คันนี้นะครับผม ขอบคุณครับ